นี่คือผักที่เราจะกินกับเนาะ มีมะเขือ มีหน่อไม้ แล้วก็มีผักกระถินนะคะเนาะ เดี๋ยวมาจะตักผงปรุงรสมาแล้วนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายมาจะใส่นี่หอมนะคะเนาะ หอม ผักชีผักชี เสร็จแล้วก็ใส่หอม หอมกับกระเทียมย่างไปนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่นานเนาะตำแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ โอ้ขออภัยด้วยมืดหน่อยเนาะ มืดไหมนะคะทุกคน แล้วก็ สุดท้ายมาจะใส่นี่นะผงต้มมะเขือนะคะเนาะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอ้ายายมาขออนุญาตใช้ผงปรุงรสมาแล้วนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายยายมาจะใส่นี่หอมนะคะเนาะ หอม ผักชีผักชีผงปรุงรสมาแล้วนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายยายมาจะใส่นี่หอมนะคะเนาะ หอม ผักชีผักชี นี่คือผักที่เราจะกินกับเนาะ มีมะเขือ มีหน่อไม้ แล้วก็มีผักกระถินนะคะเนาะ เดี๋ยวมาจะตัก แล้วก็ สุดท้ายมาจะใส่นี่นะผงเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่ต้มแล้วเนาะ ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตำเนาะเพราะว่ามะเขือเขาจะเคี้ยวเนาะ เคี้ยวแล้วไปเจอ หอมเจออะไรนี่คืออร่อยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทูเนาะนี่นี่ที่เราแกะแล้วนะคะเนาะปรุงรสนิดนึงนะคะเนาะ ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆน้ำปลาร้าที่เราใส่ไปในอ่า นี่ค่ะประมาณนี้เนาะโอ้น่าอร่อยจังเลย นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ แล้วเราก็ชิมรสดูเนาะถ้าเราไม่เค็มก็ใส่ ต้มมะเขือนะคะเนาะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอ้ายายมาขออนุญาตใช้ก็ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่หอม หอมกับกระเทียมย่างไปนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่นานเนาะตำแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆก็ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ โอเค เนาะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่ต้มแล้วเนาะ ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตำเนาะเพราะว่ามะเขือเขาจะ ประมาณนี้นะคะไม่ต้องละเอียดมาก ฝรั่งเนาะผักชีเรื่อยๆกับ หอมเนาะค่ะเนาะ ผักชี ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ขออภัยเด้อเพื่อนๆเสียงดังเนาะ ตำให้เข้ากันนะคะเนาะ ต้มมะเขือนะคะเนาะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้นะคะเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอ้ายายมาขออนุญาตใช้นะคะ แล้วก็ตำได้นะคะเนาะ ปรุงรสนิดนึงนะคะเนาะ ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆน้ำปลาร้าที่เราใส่ไปในอ่า อู้น่าอร่อยจังเลยนะ ชิมดูค่ะชิมชิมรสดูนะ อืม อร่อยแล้วค่ะเพื่อน นี่คือผักที่เราจะกินกับเนาะ มีมะเขือมีหน่อไม้แล้วก็มีผักกระถินนะคะเนาะ เดี๋ยวมาจะเตาเนาะ เคี้ยวแล้วไปเจอ หอมเจออะไรนี่คืออร่อยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทูเนาะนี่นี่ที่เราแกะแล้วนะคะเนาะอู้น่าอร่อยจังเลยนะ ชิมดูค่ะชิมชิมรสดูนะ อืม อร่อยแล้วค่ะเพื่อน ใช้ช้อนนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตำแล้วเนาะเพราะว่ามันมีน้ำเดี๋ยวกระเด็น ก็เราก็คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจะมามีปลาทูสองตัวนะคะแต่ว่าใส่ไปหนึ่งตัวเนาะตัวใหญ่นะคะเนาะ ตำเยอะเดี๋ยว กินไม่หมดเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายมาจะทำตำเจียวปลาทูนะคะปลาทูนี้ ยายมาย่างแล้วเนาะแกะเนื้อแล้วอันนี้อันนี้เราเก็บไว้นะคะ เยอะต้มมะเขือนะคะเนาะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอ้ายายมาขออนุญาตใช้ตำให้เนื้อปลาทูละเอียดแล้วก็เดี๋ยวยายมาสุดท้ายยายมาจะใส่ มะเขือเนาะ นี่คือผักที่เราจะกินกับเนาะ มีมะเขือมีหน่อไม้แล้วก็มีผักกระถินนะคะเนาะ เดี๋ยวมาจะตักอู้น่าอร่อยจังเลยเนาะ ชิมดูค่ะชิมชิมรสดูเนาะ อืม อร่อยแล้วค่ะเพื่อนแล้วเนาะ เราจะตำแจ่วปลาทูกันนะคะเพื่อนๆอันนี้คือพริกย่างนะคะเนาะ พริกย่างกับพริกหยวกเนาะนี่มาจะ โอ้ยขออภัยเด้อมืดหน่อยนะ มืดไหมนะคะทุกคน หนักเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่ต้มแล้วเนาะ ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตำเนาะเพราะว่ามะเขือเขาจะ เสร็จแล้วก็ใส่หอม หอมกับกระเทียมย่างไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่นานเนาะตำแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆหนักเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่ต้มแล้วเนาะ ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตำเนาะเพราะว่ามะเขือเขาจะ ใส่ถ้วยเลยนะคะเพื่อนๆโอ้น่าอร่อยจังเลยมาทานด้วยกันเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่ต้มแล้วเนาะ ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตำเนาะเพราะว่ามะเขือเขาจะ ผงปรุงรสมาแล้วนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายมาจะใส่นี่หอมนะคะเนาะ หอม ผักชีผักชีของเรา อาหารเย็นวันนี้นะคะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ ปรุงรสนิดนึงนะคะเนาะ ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆน้ำปลาร้าที่เราใส่ไปในอ่าปรุงรสนิดนึงนะคะเนาะ ผงปรุงรสแล้วก็ น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆน้ำปลาร้าที่เราใส่ไปในอ่า ตำไม่ละเอียดมากนะเพราะว่า กินแบบอ่าเราเคี่ยวต้มมะเขือนะคะเนาะ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอ้ายายมาขออนุญาตใช้ ใช้ช้อนนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตำแล้วเนาะเพราะว่ามันมีน้ำเดี๋ยวกระเด็น ก็เราก็คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆใส่ไปประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ตามเลยค่ะตามเลยตามเลย มืดไหมเนาะตอนนี้ นี่ค่ะประมาณนี้เนาะโอ้น่าอร่อยจังเลย นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ แล้วเราก็ชิมรสดูนะถ้าเราไม่เค็มก็ใส่ของเรา อาหารเย็นวันนี้นะคะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ ผักเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่ต้มแล้วเนาะ ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตำเนาะเพราะว่ามะเขือเขาจะเยอะมากๆเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะเจียวปลาทู โอ้ยขออภัยเด้อมืดหน่อยนะ มืดไหมนะคะทุกคน ผงปรุงรสมาแล้วนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายมาจะใส่นี่หอมนะคะเนาะ หอม ผักชีผักชี โอเค ตำไม่ละเอียดมากนะเพราะว่า กินแบบเราเคี่ยวเนาะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่ต้มแล้วเนาะ ประมาณสามลูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆตำเนาะเพราะว่ามะเขือเขาจะ